ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับ IT Review App ครับ ใน EP นี้เราก็ยังคงอยู่ในตัว Canva ครับ ซึ่งจะมี AI อีกมากมายหลายตัวนะครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำใน Canva นั่นก็คือการใช้ตัว Magic Write ครับ มันทำงานอะไรได้บ้าง ลองมาดูในตัวคลิปของเราครับ สมมติว่าผมมีสไลด์อยู่แล้ว1สไลด์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสไลด์ตัวอย่างครับ ผมก็เอาเป็นประวัติความเป็นมาของ AI ทีนี้ลองมาดูว่าในสไลด์นี้ในฟีเจอร์นี้มันทำอะไรได้บ้าง ผมจะลองทำการแก้ไขหรือเล่นแร่แปรธาตุกับข้อความในกลุ่มนี้ครับ ทั้งเขียนใหม่ ถ้ามีการปรับให้มันใหญ่ขึ้นยาวขึ้นอ่านได้สะดวกขึ้น หรือมีการปรับให้มันกระชับลงกว่าเดิมทำไงครับ วิธีการผมก็ทำการคลิกลงไปในกลุ่มคำข้อความเหล่านี้เลยนะครับ ต่อจากนั้นหลังจากเราคลิกลงไปมันจะมีเมนูหนึ่งแสดงขึ้นมาตรงนี้ชื่อว่า Magic Write ครับ มันทำอะไรได้บ้างมาดูครับ ฟีเจอร์ตัวแรกก็คือหลังจากผมคลิกของกล่องข้อความเสร็จแล้วเนี่ยผมก็คลิกที่ Magic Write ครับ อันที่1เนี่ยลองมาดูฮะจากข้อความเดิมที่ผมมีประมาณนี้ ผมจะลองคลิกเลือกที่เมนูแรกเลยคือเขียนได้ลื่นไหลไม่สะดุดกด1ครั้งครับรอสักครู่นึง AI ก็จะ generate ข้อความเหล่านี้ครับโดยมีการปรับข้อความให้มันมีการขยายองค์ความรู้หรือองค์ประกอบในข้อความมันเยอะขึ้นกว่าเดิมมาดูครับ ถ้าปรับแล้วเห็นไหมฮะนี่คือส่วนที่เรามีการปรับเรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณอยากจะให้มันขยายความนะครับเรื่อง AI ขึ้นมามากกว่าเดิมเนี่ยคุณก็สามารถใช้เมนูหรือฟีเจอร์ตัวแรกครับก็คือตัวนะครับเขียนได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับตรงนี้อันนี้ผมจะลองปรับก็คือหรือกดปุ่ม Ctrl Z นะให้มันกลับมาเป็นข้อความเดิมครับนั่นคือฟีเจอร์ตัวแรกเราเรียนรู้ไปแล้วนะฮะคราวนี้ลองมาดูตัวที่2ผมกดที่กลุ่มข้อความเดิมผมก็มาคลิกที่ Magic Write เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ข้อความต่อไปหรือกลุ่มข้อความต่อไปเนี่ยผมจะลองคลิกโดยการย่อให้สั้นลงครับจากข้อความเดิม 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 บรรทัดเศษนะครับผมจะลองคลิกที่ย่อให้สั้นลง AI ของ Canva ก็จะพยายามปรับกลุ่มข้อความเหล่านี้นะครับให้มีการปรับให้มันสั้นลงหรือกระชับขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นไหมฮะจาก 7-8 บรรทัดก็จะเหลือประมาณ 4 บรรทัดกว่าๆแบบนี้อันนี้เราก็จะทำไปใช้ประโยชน์ได้กรณีข้อความคุณเยอะแล้วก็ต้องการทำเป็นข้อความสรุปลงไปในสไลด์ก็จะสรุปให้เราได้ประมาณนี้ผมจะกดปุ่ม Ctrl Z กลับแล้วลองไปดูฟีเจอร์ต่อไปใน Magic Write ครับคราวนี้ลองมาคลิกที่เขียนใหม่ครับผมจะลองคลิกที่เขียนใหม่ฮะคลิกที่เขียนใหม่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเมนูให้เราทำการนะครับเขียนให้เราใหม่ว่าจากข้อความเดิมที่เรามีตรงนี้กรณีที่เรามีการเอาข้อมูลมาจากของคนอื่นแล้วไม่อยากให้มันเหมือนทุกอย่างเลยเราก็มาคลิกให้ Magic Write ฟีเจอร์นี้มีการปรับหรือเขียนหรือแปลข้อความเป็นสไตล์การเขียนใหม่นะครับซึ่ง AI ของ Canva ก็จะทำได้เช่นเดียวกันผ่านเมนูเขียนใหม่นะครับตรงนี้นะฮะหรือคุณจะทำการปรับอันนี้ผมกด Ctrl Z กลับนะครับ มีอีกหลายฟีเจอร์ครับกดเหมือนเดิมกดที่ Magic Write แล้วลองทำการ คลิกที่คำว่าสนุกสนานขึ้นปุ๊บเนี่ยตัว AI ของ Canva ก็จะมีการปรับ นะข้อความให้อ่านแล้วเกิดความเพลิดเพลินมีความสนุกสนานขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ หรือเป็นลักษณะคำพูดมากกว่าคำเขียนในลักษณะถ้าเราเลือกเป็นเจ้าตัวนะครับสนุกสนานขึ้น หรือผม Ctrl Z กลับก่อนนะครับ เพื่อเป็นข้อความต้นฉบับนะครับ หรือจะคลิกหนึ่งครั้งเราที่ Magic Write นะครับ แล้วทำการเปลี่ยนให้มันเป็นทางการขึ้นนะครับ มันก็จะปรับข้อความที่อยู่ในคอนเทนต์ตรงนี้ให้เป็นภาษาที่เป็นทางการขึ้น นี่คือความฉลาดของ AI ที่อยู่ในตัว Canva นะครับ นี่ก็เป็นข้อความที่เป็นทางการขึ้น หรือฟีเจอร์สุดท้ายถ้าคุณต้องการปรับข้อความเหล่านี้ หลังจากคุณได้คอนเทนต์ที่คุณอ่านประทับใจแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะปรับให้มันเป็นภาษาอังกฤษได้ ก็คือการปรับทางหน้าครับ กดเลือกไปในข้อความแล้วมาที่ Resize and Magic Switch ครับ ต่อยอดจากตัว EP ที่แล้วนะครับ แล้วเรามาคลิกที่ Translate ตรงนี้นะฮะ ปรับให้มันเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นอังกฤษนะครับลงไปในนี้ เห็นไหมฮะ มันก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วน้ำเสียงของเราจะบังคับหรือไม่บังคับ ผมก็ลองเอาปรับเป็นแบบต้นฉบับนะฮะ ต่อจากนั้นผมก็คลิกที่แปลหน้าที่เราทำการเลือกอยู่ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่แปลนะครับ มันก็จะทำการ generate ข้อความที่ภาษาตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากประวัติ AI เมื่อสักครู่นี้ก็เป็น History of AI แบบนี้นะฮะ ต่อจากนั้นเราก็สามารถเอาหน้าจอหรือสไลด์นี้ไปใช้ประโยชน์ต่อได้ นี่คือความมหัศจรรย์นะครับ หรือเวทมนต์ของตัวฟีเจอร์ Magic Write ที่มันอยู่ในตัว Canva นะครับ หวังว่าเมนูเหล่านี้หลายท่านคงน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ทำให้งานเรามีความดูดีขึ้น มีความทันสมัยขึ้น แล้วก็มันสามารถทำให้งานเราทำงานได้เร็ว แล้วก็สามารถมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ หวังว่า EP นี้น่าจะเกิดประโยชน์ในการเอาไปเขียนงานเขียนคอนเทนต์หรือสร้างสไลด์ต่างๆให้กับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์กับท่านนะฮะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิปดีๆของ IT Review App ต่อไป แล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ ในการนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ๆใน Canva ครับ คลิปนี้ลาท่านไปก่อน เจอกันใน EP ต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ